อาจจะมีความไม่เข้าใจกันอย่างมากในขณะนี้ค่ะว่าการเปิดเพลงในที่สาธารณะถือว่าเป็นการลิขสิทธิ์หรือไม่โดยเฉพาะตามร้านอาหารร้านขายกาแฟต่างๆ คุณอุรชัย ศรแก้ววันนี้ลองไปตรวจสอบสำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบการนะคะซึ่งก็ยังมีความไม่เข้าใจอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการนะคะแม้แต่นักกฎหมายด้านลิขสิทธิ์ยังตีความกฎหมายแตกต่างกันและเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมาชี้ขาดในเรื่องนี้ค่ะ
กลิ่นกาแฟหอมอบอวลคลอเคล้าด้วยท่วงทำนองชวนเขย่าขาจากบทเพลงของวงทีโบนคือบรรยากาศที่สัมผัสได้จากร้านกาแฟขนาดเล็กย่านชานเมืองร้านนี้ เมื่อกาแฟรสดีถูกเสิร์ฟพร้อมดนตรีทำนองเด่นความเพลิดเพลินจึงสะท้อนผ่านลูกค้าได้ไม่ยาก เจ้าของร้านสวมหมวก2ใบใบหนึ่งคือผู้ประกอบการร้านกาแฟอีกใบหนึ่งคือนักดนตรีที่มีผลงานเผยแพร่สู่สาธารณะในชื่อ Exotic Percussion นั่นทำให้เขาใส่ใจปัญหาลิขสิทธิ์เพลงด้วยความเข้าใจในทุกบทบาท
ผมเป็นนักดนตรีผมก็ทำคลิปลง YouTube ความตั้งใจแรกของผมว่าต้องการเผยแพร่สู่สาธารณะ เพื่อให้ผมแบบมีชื่อเสียงมากขึ้น ผมก็จะได้ยอดวิวมากขึ้นด้วยในส่วนของตรงนี้ ผมว่าความเข้าใจตรงนี้คนทั่วไปก็เข้าใจเหมือนผม แปลว่าก็สามารถเปิดได้ดิคือควรจะให้ knowledge กับผู้ประกอบการ เดินเข้าไปคุยกับเขาเลยบอกว่าเอ้ย อันนี้อย่าเปิดนะในร้านกาแฟ เดี๋ยวคุณจะโดนค่าลิขสิทธิ์ในลักษณะของการตักเตือนก่อนแต่ว่าถ้าเล่นไม่บอกก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ไปจับอย่างนั้นผมว่า มันดูแบบใจร้ายไปหน่อย
เมื่อทางเลือกในการเสริมบรรยากาศเหลือน้อยลงการหาช่องทางที่ไม่ผิดกฎหมายจึงกลายเป็นวาระพูดคุยภายในร้าน ผลงานของทีโบนถูกนำไปเปิดทันทีที่แฟนเพจทีโบนเผยแพร่ข้อความอนุญาตให้เผยแพร่ผลงานต่อได้เช่นเดียวกับแฟนเพจนักร้องรุ่นใหญ่ Bird and Heart ที่ยืนยันเปิดได้ไม่โดนจับ ทีมข่าวสำรวจร้านกาแฟอีกร้านที่มีบรรยากาศสะดุดตาทั้งด้านนอกและด้านในภายในมีเสียงวิทยุเปิดคลอเบาๆสอดคล้องกับที่เจ้าของร้านยืนยันว่าเสียงเพลงไม่สำคัญกับร้านของเขา
บางร้านไม่ได้ใช้เสียงเพลงเป็นตัวสร้างบรรยากาศดึงดูดลูกค้าอย่างเด่นชัดนักนะครับแต่ว่าใช้ในเรื่องของความสะอาดของอาหารบรรยากาศร้านที่ดึงดูดแล้วก็เมนูอาหารที่หลากหลายเป็นตัวดึงดูดลูกค้าอย่างเช่นร้านนี้ที่ผมมาสำรวจครับ เอาไอซ์แลนด์คาปูชิโน่เย็นครับ
เมนูหลากหลายกึ่งร้านกาแฟและร้านอาหารบวกกับรสชาติถูกใจทำให้ร้านนี้ได้รับความนิยมไม่น้อย วิทยุหนึ่งเครื่องพร้อมลำโพงทำหน้าที่ถ่ายทอดเนื้อหาจากรายการวิทยุเพื่อเสริมบรรยากาศ
บางวันผมยังไม่เคยเป็น เงียบไปเลยทั้งร้านเนี่ย เป็นเกือบแบบทั้งวันเลยก็มี แล้วลูกค้าก็สนุกแบบ enjoy กับมันหรือบางวันที่ลูกค้าแบบ enjoy เยอะๆเนี่ยบางทีผมปิดเพลงเลย เพราะว่าเสียงของลูกค้าเนี่ยก็คือมันดังแล้วก็ทุกคนก็สนุกกับมันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เพียงพอแล้วผมเลยมีความรู้สึกว่า ธุรกิจบางประเภทมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เสียงเพลงก็ได้
ปัญหาลิขสิทธิ์เพลงเป็นหัวข้อถกเถียงไม่น้อยในสื่อสังคมออนไลน์แม้แต่นักกฎหมายก็อาจตีความต่างกัน ด้านหนึ่งยืนยันว่าผิดฐานเผยแพร่ต่อแต่อีกด้านหนึ่งยืนยันไม่ผิดหากมองที่เจตนา
อยู่บ้านอยู่ช่องอยู่ร้านอาหารอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ยที่เปิดเพลงคลอเนี่ยคือศูนย์ซ่อมรถอะไรก็ตามลูกค้ามารอรถคุณก็เปิดเพลงคลอเบาๆทั้งหมดไม่ได้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เลยครับ แต่ถ้าคุณเปิดร้านคาราโอเกะลูกค้ามาร้องเพลงมีผลประโยชน์เกิดจาก คาราโอเกะโดยตรง จากการทำมาค้ากำไรอันเกิดจากเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์นะอย่างนี้คุณมีความผิด
คือจริงในความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์จะมีอยู่2ส่วนนะครับ
ครับ
คือทันทีที่เราทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่งานผู้อื่นเนี่ย ตรงนี้เป็นความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์แล้วแต่ถ้ากรณีแสวงหากำไรก็จะเป็นโทษที่เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ
นะครับงั้นสมมติว่าผมเองเปิดเพลงจาก YouTube ออกมา แล้วผมใช้ประกอบกิจการค้าคือร้านอาหารตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ที่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ละส่วนจะใช้ในทางการค้าหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องบทอีกบทหนึ่งที่จะมีการเพิ่มโทษเข้ามาครับ
ล่าสุดกรมทรัพย์สินทางปัญญาชี้แจงข้อสงสัยการเปิดเพลงในร้านอาหารถือเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณชนที่ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ แนะนำให้เจ้าของลิขสิทธิ์ใช้วิธีเจรจาในขั้นต้นและเตือนผู้บริโภคให้ตระหนักถึงเนื้อหาที่เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ซึ่งการเอาผิดหรือไม่อาจขึ้นกับเจตนาการเผยแพร่ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายลิขสิทธิ์แนะนำว่าการซื้อลิขสิทธิ์จากค่ายเพลงเป็นวิธีเดียวที่จะเปิดเพลงในร้านได้อย่างถูกกฎหมาย ที่นี่ ThaiPBS สืบค้นจากบริษัทในเครือแกรมมี่ที่ทำหน้าที่เก็บค่าลิขสิทธิ์พบรายละเอียดการซื้อลิขสิทธิ์แบบเหมาจ่ายรายปีในหมวดร้านอาหารระบุราคาลิขสิทธิ์ตั้งแต่ 12,500 บาทถึง 30,000 บาทต่อปีขึ้นอยู่กับขนาดของร้าน ผู้บริหารเครือแกรมมี่เปิดเผยว่ามีหลายช่องทางที่สามารถสนับสนุนสินค้าลิขสิทธิ์ได้และเรียกร้องให้ผู้ประกอบการร้านคำนึงถึงต้นทุนของผู้ผลิตเพลงด้วยเช่นกัน อุรชัย ศรแก้ว ThaiPBS รายงาน